ทุกคนคลิปนี้ขอเป็นคลิปพูดแล้วกันนะคะ เนื่องจากวันนี้มี giveaway จอนแจมาส่งใช่ไหม แล้วเราก็อัดไป แต่ว่าเราเปิดเพลง Dream Come True ของ aespa ไปด้วย ซึ่งมันติดลิขสิทธิ์ค่ะ คือเราคิดว่ามันจะไม่ติดใช่ไหม พอมันติดเราก็แบบเออจะคิดว่าเก้หรือว่าขอซื้อเพลงคือแบบมันมันยุ่งยากมากเราก็เลยจะอัดใหม่แล้วด้วยความที่เราแกะไปแล้วอะ feel มันไม่กลับมาเหมือนเดิม แล้วก็พัสดุ ก็เก็บแล้วใช่ไหมเออเราก็จะแบบเออมาดูแบบพูดแล้วก็ให้ดูอย่างนี้เลย แล้วก็จะเป็นซองที่เขาแพ็คมานะ อันนี้เราก็แกะแพ็คมา โอเค คือแพ็คน่ารักมากเลยนะทุกคนคือจะพูดไอเดียเราพับป้ายที่อยู่ไปแล้วแหละ ที่อย่างแรกก็จะเป็นพวงแจน้องแจนะคะ น่ารักไหม ต่อไปเป็น photocard ค่ะ จอห์นนี่กับเจฮยอน คือน่ารักมากเลยอ่ะ ก็คิดอยู่ว่าจะแบบเออทำไงดีก็เลยอ่ะอัดใหม่เลยแก้ปัญหา ต่อไปนะคะเป็นโพลารอยด์ จอนแจคือมันน่ารักมากเลยอ่ะ คือเนื้อกระดาษดีมากเลยทุกคน นี่ ต่อไปเป็นโปสการ์ด เป็นไงพี่จอ นี่น่ารักไหม สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นป้ายขอบคุณนะคะ นี่ พวงกุญแจน่ารักมากๆเลย นี่คือของทั้งหมดนะทุกคน เราก็เลยอัดใหม่นะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่ทวิตเตอร์ให้นะ บ๊ายบาย